มาครับ มาพบกับครูโฟอีกครั้งนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เรามาเรียนอะไรกันนะครับ ก่อนแรกเรามาเริ่มทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันก่อนนะครับ ทัศนศิลป์สะท้อนชีวิต ทัศนศิลป์สะท้อนชีวิตแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ บทบาททัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมนะครับ ต่อมาครับ อิทธิพลทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่มีผลต่อการสร้างทัศนศิลป์ ต่อมาครับ อิทธิพลของศาสนาที่มีต่อทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเห็นไหมครับ แบ่งออกได้เป็น 3 ชนิดนะครับ บทบาททัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมเรามาดูกันนะครับว่าคืออะไร งานทัศนศิลป์ทุกภาคประเทศไทยที่ถ่ายทอดต่อกันมาตั้งแต่ บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันก็คือมีตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ที่เราอยู่นะครับ ยุคของเราเรียกว่ายุคปัจจุบันนะครับ นักเรียนต่อมาครับ เป็นงานที่มีคุณค่าสร้างขึ้นให้สอดคล้องกับอะไรครับ สอดคล้องกับชีวิตของคนในท้องถิ่นหรือสังคมนั้นๆ เห็นไหมครับ สอดคล้องในท้องถิ่นก็เช่นแบบครูโฟจะยกตัวอย่างให้ก็คือ ใครเคยเห็นภาพฝาผนังในวัดบ้างครับ บางรูปเขาก็จะเขียนวิถีชีวิตสะท้อนสังคมของเขานะครับ เห็นไหมก็จะมีการขายของมีตลาดใช่ไหมครับมีการรบกันใช่ไหมครับอันนั้นคือ วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับต่อมาครับ งานทัศนศิลป์มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เห็นไหมครับงานทัศนศิลป์มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มนุษย์ทุกคนก็ชอบงานศิลปะใช่ไหมครับ เห็นไหมการแต่งตัวของเราใช่ไหมก็คือเราอยากแต่งตัวให้ดูหล่อดูสวยงามใช่ไหมครับอันนั้นก็คืองานทัศนศิลป์เหมือนกันนะครับลูกเกี่ยวกับการแต่งตัวใช่ไหมรสนิยมใช่ไหมครับ ต่อมาครับ ตอบสนองความต้องการด้านความงามเห็นไหมครับ ตอบสนองความต้องการด้านความงามคือการแต่งตัวการดูแลตัวเองใช่ไหมครับ ให้ดูดีใช่ไหมครับ ประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักใช่ไหมประโยชน์ใช้สอยก็คือการใช้ชีวิตทุกวันใช่ไหมครับประโยชน์ใช้สอยก็คือสมมุติเสื้อผ้าใช่ไหมครับเป็นประโยชน์ใช้สอยได้ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ ทำให้มนุษย์มีรสนิยมที่ดีเห็นไหมรสนิยมที่ดี รสนิยมที่ดีก็คือกับการเลือกของการแต่งตัวนะครับ ต่อมาครับ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือประโยชน์นะครับ บ้านเรือนไทยสี่ภาคเรามาดูกันนะครับ บ้านเรือนไทยสี่ภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะครับแต่ละภาคก็จะมีศิลปะและวัฒนธรรมที่ต่างกันนะครับ ต่อมาครับ ถือเป็นอีกหนึ่งแบบบ้านที่บ่งบอกถึงลักษณะไทยได้เป็นอย่างดี นอกจากการออกแบบบ้านที่สวยงามแล้วโดดเด่นเรือนไทยสี่ภาคส่วนใหญ่มักออกแบบบ้านต่างกันเห็นไหมครับแต่ละสี่ภาคก็จะมีศิลปะที่ต่างกันนะครับไปตามสภาพแวดล้อมภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับ โดยเน้นความสะดวกสบายและประโยชน์ในการใช้สอยเห็นไหมครับคนสมัยก่อนเขาก็จะเน้นความสะดวกสบายและก็การใช้สอยนะครับอยู่ไงให้สบายที่สุดสร้างไงให้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็โดดเด่นในเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของเรือนไทยสีทั้งสี่ภาคเลยนะครับเห็นไหม เห็นรูปแรกไหมครับรูปแรกเป็นของภาคอะไรครับนักเรียนรู้ไหม รูปแรกเป็นของภาคกลางนะครับเห็นไหม ก็จะดูใหญ่โตใช่ไหมครับหน้าจั่วก็จะดูแหลมดูสูงขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นเรือนไทยของภาคอะไรครับเห็นไหมต่อมาเป็นเรือนไทยของภาคเหนือนะครับเห็นไหมครับความต่างจากของภาคกลางเห็นไหมต่างกันไหมครับ หน้าจั่วบ้านก็จะต่างกันใช่ไหมครับเห็นไหมความสูงก็จะต่างกันนะครับ เห็นไหมครับสวยงามเหมือนกันเลยนะแต่ว่าสองหลังนี้ก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมต่อมาครับ เห็นไหมบ้านตะวันอันนี้รูปที่3นักเรียนเห็นไหมครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้ก็หน้าจั่วก็จะต่างกับ ของสองภาคเลยใช่ไหมครับต่างจากภาคกลางและภาคเหนือใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นหน้าจั่วจะเล็กหน่อยนะครับหน้าจั่วก็คือสามเหลี่ยมตรงหน้าบ้านนะครับนักเรียนเห็นไหมตรงหลังคาบ้านนะครับเขาเรียกว่าหลังคาหน้าจั่วนะครับเห็นไหมครับต่อมาครับภาคสุดท้าย ก็จะเป็นภาคใต้นะครับเห็นไหมใต้ถุนก็จะไม่สูงเท่ากับภาคอื่นๆใช่ไหมครับเห็นไหมหน้าจั่วก็จะต่างกันใช่ไหมครับหน้าจั่วของภาคใต้ก็จะดูลึกกว่าใช่ไหมครับ ครับอันนี้คือเรือนไทยภาคกลางนะครับเห็นไหมอันนี้ครูโฟเอารูปมาให้ดูนะแบบชัดเจนหน่อยดูรายละเอียดของบ้านของเขาสิครับสวยไหมนักเรียน เห็นไหมครับบ้านเรือนไทยสมัยก่อนเขาจะเน้นเป็นใต้ถุนสูงนะครับเขาจะเป็นบ้านชั้นเดียวมีใต้ถุนนะลูกนะเห็นไหมมีใต้ถุนอยู่ข้างล่างด้วยนะครับใต้ถุนเขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับเลี้ยงพวกไก่พวกวัวพวกควายใช่ไหมครับคนสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงวัวควายนะครับเลี้ยงไก่ไว้นะครับเลี้ยงไก่ไว้ออกไข่ไว้กินไข่นะครับ วัวควายก็ไว้ไถนานะครับ บ้านเรือนไทยภาคกลางเรามาดูเอกลักษณ์บ้านเรือนไทยภาคกลางกันนะครับว่ามีประโยชน์ในการใช้สอยยังไงนะครับต่อมาครับ เริ่มกันที่บ้านเรือนไทยภาคกลางถือเป็นเรือนไทยที่ได้รับความนิยมเห็นไหมครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเรือนไทยภาคกลางบ่อยที่สุดเลยนะครับตอนนี้ใช่ไหมครับถ้าใครอยู่กรุงเทพใช่ไหมหรือว่าอยู่ที่ไหนก็จะเห็นส่วนใหญ่เป็นเรือนไทยภาคกลางนะครับต่อมาครับซึ่งหลายๆคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในละครแนวพีเรียดเห็นไหมใครเคยดูละครบ้างเรื่องขุนศึกเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเรือนไทยต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นเรือนไทยภาคกลางนะครับ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำหรือคลองริมแม่น้ำหรือคลองนะครับส่วนใหญ่คนสมัยก่อนเขาจะสร้างบ้านเรือนไทยไว้ที่ริมแม่น้ำหรือคลองครับเพื่อง่ายต่อประโยชน์ในการใช้สอยนะครับสมมุติว่าจะไปตักน้ำมากินหรือว่าตักน้ำมาอาบใช่ไหมครับเห็นไหมก็จะใกล้คลองใกล้แม่น้ำใช่ไหมครับก็จะเอาตักน้ำมาง่ายๆนะครับสมัยก่อนไม่มีน้ำประปานะนักเรียนนะไม่มีก๊อกน้ำเปิดน้ำประปาใช้ไม่มีฝักบัวใช้นะครับต่อมาครับลักษณะของเรือนไทยภาคกลาง มีจั่วหลังคาสูง ยื่นหน้าออกมา คางยกพื้นใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมเห็นไหมเพราะว่าใกล้กับแม่น้ำใช่ไหมครับบางทีถ้าเกิดมีฝนตกหนักใช่ไหมนักเรียนน้ำจากคลองก็อาจจะท่วมบ้านได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดบ้านเราใต้ถุนสูงใช่ไหมครับน้ำก็จะไม่ท่วมมาไม่ถึงตัวบ้านนะครับก็อยู่แค่ใต้ถุนนะครับนักเรียนครับ แต่ในฤดูร้อนจะอบอ้าวเป็นอย่างมากเห็นไหมในฤดูร้อนมันก็จะมีอากาศจะอบอ้าวสมัยก่อนไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมนะครับสมัยก่อนเป็นลมจากธรรมชาติเลยครับ จึงมีการสร้างหลังคาสูงโปร่งหลังคาสูงโปร่งเพื่อให้รับลมได้เป็นอย่างดีนะครับ และกรอบหน้าต่างของ กรอบหน้าต่างจะมีขนาดกว้างเพื่อระบายอากาศร้อนเห็นไหมครับ กรอบหน้าต่างจะมีความกว้างนะครับหน้าต่างก็จะกว้างรับลมแล้วก็ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือจุดเด่นของเรือนไทยภาคกลางนะครับเห็นไหม ประโยชน์ในการใช้สอยก็เรียบง่ายใช่ไหมครับอยู่ง่ายใช่ไหมครับโอเคครับ เรามาดูเรือนไทยภาคเหนือกันบ้างนะครับ เรือนไทยภาคเหนือเป็นหนึ่งในเรือนไทยทั้ง4ภาคใช่ไหมครับเป็นหนึ่งในเรือนไทย4ภาคของเรานะ ต่อมาครับเป็นหนึ่งในเรือนไทย4ภาคของไทย ส่วนมากจะพบได้ในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยา ลำปางลำพูนแพร่น่านอุตรดิตถ์และแม่ฮ่องสอนนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือจังหวัดตากนะครับมีอยู่ส่วนน้อยนะครับจังหวัดตากแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในเชียงใหม่ใช่ไหมครับเชียงใหม่พะเยาลำปางนะครับก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรือนไทยภาคเหนือเรามาดูเรือนไทยภาคเหนือกันนะครับ เรือนไทยภาคเหนือเป็นเรือนไทยยกใต้ถุนสูง คล้ายกับของภาคกลางเพราะว่ามีการยกใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับเลยคล้ายกับของภาคกลาง แต่มีลักษณะอื่นๆแตกต่างกันมากเพราะดินฟ้าอากาศนะลูกนะดินฟ้าอากาศของภาคเหนือกับภาคกลางก็จะต่างกันนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมก็ต่างกันนะครับลูกแล้วก็ของภาคเหนือจะมีฤดูหนาวมากกว่าภาคกลางนะครับทำให้มีลักษณะเฉพาะรูปแบบนะครับอย่างเช่นทรงหลังคาเห็นไหมครับทรงหลังคาและสัดส่วนของตัวเรือนเตี้ยคุ้มมากกว่าเห็นไหมครับตัวเรือนจะเตี้ยและคุ้มมากกว่านะครับเจาะช่องหน้าต่างแคบเห็นไหมครับเพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาเยอะใช่ไหมลูกก็จะป้องกันความหนาวนะลูกนะเจาะช่องหน้าต่างแคบเล็กๆนะลูกนะ กันลมหนาวนะครับเห็นไหมกันลมหนาวตัวเรือนทุกรูปแบบมีความกลมกลืนกับธรรมชาติเห็นไหมมีความกลมกลืนกับธรรมชาติเพราะว่าใช้วัสดุจากธรรมชาตินะลูกนะอย่างเช่นเขาอาจจะใช้ไม้สักก็ได้นะลูกนะคนมีฐานะก็จะใช้ไม้สักหน่อยนะครับไม้สักก็จะมีราคาแพงกว่านะครับลูก และมีคุณค่าทางศิลปะด้านสถาปัตยกรรมอย่างดีเห็นไหม มีความงามของสถาปัตยกรรมอย่างดีเลยนะครับ ของชาวภาคเหนือนะลูกนะ เราพบเรือนทางภาคเหนือในลักษณะใหญ่ๆได้2แบบใน2แบบนี้แบบอะไรมั่งคือแบบเรือนไทยดั้งเดิมเห็นไหมเรือนไทยดั้งเดิมก็จะเป็นเรือนไทยที่ยกใต้ถุนสูงนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเรือนไทยดั้งเดิมนะลูกนะ และเรือนไทยพื้นบ้านอันนี้ก็จะมีรูปแบบที่รีโนเวทมาแล้วให้ดูพื้นบ้านนะครับใต้ถุนอาจจะไม่สูงเท่ากับเรือนไทยดั้งเดิมนะครับ แล้วก็จะมีความล้ำสมัยกว่านะครับต่อมาครับ อันนี้คือตัวอย่างของเรือนไทยภาคเหนือดั้งเดิมนะครับเป็นเรือนไทยภาคเหนือดั้งเดิมนะลูกนะเห็นไหมการตกแต่งเห็นไหมลูกหลังคาก็เป็นหลังคาสูงใช่ไหมครับแต่ว่าหน้าจั่วหลังคาก็จะไม่เหมือนของภาคกลางนะครับแล้วก็ด้วยตัวบานหน้าต่างเห็นไหมลูกก็จะมีความเล็กกว่าของบานหน้าต่างภาคกลางนะครับเพราะว่าช่วงฤดูหนาวของชาวภาคเหนือก็จะมีความหนาวกว่าของภาคกลางนะลูกนะเห็นไหมภาคกลางจะไม่หนาวเท่าภาคเหนือนะครับภาคกลางนี่คือบานหน้าต่างเขาจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับเพื่อรับลมนะลูกนะแต่ของภาคเหนือก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับเพื่อป้องกันลมนะลูกนะเพราะว่าลมหนาวมันหนาวมากนะลูกนะสมัยก่อนเห็นไหมลูกแล้วก็สีสันหรือการตกแต่งก็จะเป็นตามสไตล์ของเจ้าของบ้านนะลูกนะเห็นไหมถ้าสีดำก็จะดูเข้มขลังหน่อยนะครับเห็นไหมลูก ดูเข้มขลังดูสวยไปอีกแบบนะลูกนะเห็นไหมสีน้ำตาลก็จะดูสวยไปอีกแบบนะลูกเห็นไหม ดูเหมือนความเก่าแก่นะครับเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างของบ้านเรือนไทยของภาคเหนือนะครับเห็นไหมลูกสองหลังสวยเลยนะครับเป็นสถาปัตยกรรมด้วยนะลูกนะเห็นไหมของชาวภาคเหนือนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเรือนไทยภาคเหนือนะครับเห็นรูปแรกไหมครับรูปแรกจะเป็นเรือนไทยภาคเหนือดั้งเดิมเห็นไหมนักเรียนก็จะมีความเก่าแก่นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะของหลังคาบ้านใช่ไหมครับเป็นลักษณะสูงนะครับแล้วก็บานหน้าต่างเห็นไหมลูกก็จะดูเล็กนะครับเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยจะมีลมหนาวมากใช่ไหมครับเห็นไหมเขาเลยทำให้บานหน้าต่างดูเล็กกว่าของภาคกลางนะครับภาคกลางก็คืออากาศจะร้อนกว่าภาคเหนือใช่ไหมครับภาคเหนือช่วงหนาวก็คือหนาวมากเลยนะครับสมัยก่อนนะลูกนะเห็นไหมแต่ว่ายังมีความเหมือนของภาคกลางก็คือเห็นไหมครับใต้ถุนมีความยกสูงเหมือนของภาคกลางนะครับเห็นไหมใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับเห็นไหมลูก แต่ว่าบานหน้าต่างก็จะมีความเล็กกว่านะครับแล้วก็หน้าจั่วของหลังคาก็จะแตกต่างกันนะลูกนะจะมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่ต่างกันนะครับเห็นไหม อันแรกคือแบบว่าดั้งเดิมเลยนะครับอันที่สองก็เป็นแบบล้ำร่วมสมัยหน่อยแล้วนะลูกนะก็จะมีการรีโนเวทนะลูกนะแต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ของเรือนไทยภาคเหนืออยู่นะครับเห็นไหมลูกอาจจะเป็นเรือนไทยภาคเหนือพื้นบ้านนะครับอันนี้ก็จะมีความตกแต่งเห็นไหมลูกแต่ว่าเห็นสังเกตไหมลูกใต้ถุนจะไม่สูงเหมือนอันภาพแรกใช่ไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็ทำให้ดู modern ขึ้นมาหน่อยนะครับใต้ถุนก็จะไม่สูงเหมือนอันแรกนะลูกนะก็จะมีการติดกระจกทำให้ดูสวยงามนะขึ้นนะทำให้ดูสวยงามนะครับเห็นไหม ความต่างเห็นไหมลูกความต่างก็คือใต้ถุนเห็นไหมลูกเห็นไหมใต้ถุนภาพแรกใต้ถุนสูงภาพสองใต้ถุนไม่สูงนะครับแล้วก็ บานหน้าต่างนะลูกเห็นไหม อันนี้ก็มีการรีโนเวททำให้ดูร่วมสมัยกว่านะครับ โอเคครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับนักเรียนครับขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนกัน รักษาสุขภาพด้วยนะลูกนะโอเคครับ